นิทานเรื่องต่ายน้อย นักแบ่งปันเพื่อนอิ่มใจ ในป่ากว้างแห่งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อว่า ต่ายน้อย อาศัยอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ต่ายน้อยเป็นกระต่ายขยันชอบวิ่งเล่นและหาอาหารเก็บไว้กินเองเสมอ วันหนึ่งต่ายน้อยเดินเล่นอยู่ริมลำธารก็พบต้นไม้ผลลูกโตอยู่ต้นหนึ่งมันออกผลสวยงามเต็มต้นมีทั้งกล้วยมะม่วงและฝรั่งต่ายน้อยดีใจมากรีบเก็บใส่ตะกร้ากลับบ้าน ระหว่างทางกลับต่ายน้อยเห็นเต่าน้อยนั่งเหงาอยู่ใต้ต้นไม้ เป็นอะไรหรือจะเต่าน้อย ต่ายน้อยถาม เราหิวจังเลยวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย เต่าตอบเบาๆ ต่ายน้อยลังเลเล็กน้อย เพราะเขาอุตส่าห์หาอาหารไว้กินเอง แต่เมื่อมองหน้าเต่าที่หิวและไม่มีแรงเขาจึงหยิบมะม่วงลูกหนึ่งยื่นให้ เอานี่กินก่อนนะเรายังมีอีกหลายลูกเลย เต่าน้อยรับมะม่วงด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความดีใจ ขอบคุณนะต่ายน้อยวันหน้าถ้าเราเจออะไรดีๆ จะเอามาแบ่งให้บ้าง วันรุ่งขึ้นต่ายน้อยตื่นเช้ามาก็เห็นตะกร้าผลไม้ใบใหม่วางอยู่หน้าบ้านข้างในมีแตงโมหั่นเรียบร้อยพร้อมกระดาษเขียนว่า จากเพื่อนที่รู้จักคำว่าแบ่งปัน ต่ายน้อยยิ้มกว้างรู้ทันทีว่าเป็นของเต่าน้อยเขารู้สึกอิ่มใจยิ่งกว่าตอนกินผลไม้เสียอีก ข้อคิดจากนิทาน การแบ่งปันเล็กๆอาจสร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่และความมีน้ำใจจะกลับมาหาเราในวันที่ไม่คาดคิด